หัวกดหัวเลย มีจะตายแล้วตอนมีน่ะ ดันมา เจ็บไม่ได้เจ็บไม่ได้เห็นแล้วเปล่า เจ็บเจ็บเจ็บผู้หญิงเจ็บผู้หญิง
ต่อขวาสุดขวาสุดขวาสุด
ไอตัวนี้เจ็บไอตัวนี้เจ็บไอตัวตันเจ็บมาก ดอกยาแล้ว
เดินขึ้นมาซ้ายชนเผ่าชนเผ่าหน้ากากเหล็กชนเผ่าหน้ากากเหล็ก ดันขึ้นมาซ้ายสุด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 ลงอีกซ้ายสุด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  เจ็บมากสวย
ชนท้ายชนท้ายชนท้าย
ดัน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 
มาขึ้นมาตรงกลางซ้ายคือ
ขวาขวานอกรั้วนอกรั้ว
ขวาเดิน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 
ขวานอกรั้วมา เดินมาเดินมาเดินมา
ขวาสุดเจ็บขวาสุดเจ็บ
แล้วสตันแล้วสตันแล้วสตันอีก
เสียงฟังเสียง
เนี่ยสตันอีก เฮ้ยเฮ้ยดันมาดิเฮ้ยดันมา
สวย
วิ่งใส่ไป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  เนี่ย ตัวดำเจ็บมาก
ทางขวามาทางขวาสุดขวาสุดขวา
ตัวดำหาตัวดำหาตัวดำหาตัวดำ
สายได้มาขวาสุดขวาบาบาตามฉันมาบาบาตามฉันมาบาบาตามฉันมา เจ็บมากสู้ๆท่านสู้ๆนะท่านหญิงสู้ๆนะ
ฉันโดนใครอ่ะบ้าเอ้ย ตัวนี้ตัวนี้น่ะตัวนี้น่ะ มันขวามาเรื่อยๆอย่าหยุดอย่าหยุดมันขวามาฟังฟังก่อน เนี่ยตรงนี้มาช่วยหน่อย หน้าบ้านกลับมาบ้านเรากลับมาบ้านเราหน้าบ้านอ่ะ กลับมาบ้านเราหน้าบ้านกลับมาบ้านเราหน้าบ้าน เรื่อยๆเรื่อยๆนะ ลงอีกอ่ะ มา เดิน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 มาเดิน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 
ดันขึ้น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 เอาขวาสุดขวาสุดขวาสุด ขวาสุดขวาสุดคนช้าสุดเห็นไหมหลังเกวียน ตัวไกลน่าจะ ขวาสุดขวาสุดขวาสุด
หนุนหมดช่วยด้วยอ่ะ
มาก
พอ
ออกฉันเอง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 
ได้